คุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าคุณจะแลกนะคะอะไรสักอย่างหนึ่งกับคนรักเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะได้อะไรเป็นรางวัล เปิดคลังสารดีวันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาไปพบกับการแข่งขันนะคะที่ต้องเรียกได้ว่าของรางวัลเนี่ยแหมชักจูงใจคอดื่มเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าเทศกาลนี้นะคะเรียกว่าแข่งอุ้มเมีย ชิงเบียร์เท่าน้ำหนักตัวคุณผู้ชม หรือที่เรียกว่า Wife Carrying World Championships ค่ะ หรือเทศกาลอุ้มภรรยาชิงแชมป์โลกนั่นเอง เทศกาลนี้นะคะจัดขึ้นที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ ในเดือนกรกฎาคมเป็นประจำทุกปีเลยเทศกาลนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ เกิดขึ้นมาจากช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ในแต่ละปีนะคะ การแข่งขันชิงแชมป์อันนี้เนี่ยดึงดูดผู้ชมนับพันนะคะ เข้าสู่เมืองประมาณ สี่พัน คนเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าการแข่งขันนี้เนี่ยจัดขึ้นในภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะ แล้วก็มีผู้เข้าแข่งขันจากหลายสิบประเทศเข้าร่วมเลยค่ะ โดยการแข่งขันนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานพื้นบ้านของประเทศฟินแลนด์ ที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มลักพาตัวผู้หญิงนะคะ ให้หนีออกจากหมู่บ้าน ซึ่งผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่แต่งงานกันจริงๆค่ะ แต่ผู้หญิงต้องมีน้ำหนักอย่างน้อย สี่สิบเก้า กิโลกรัมขึ้นไป เทคนิคที่พบบ่อยที่สุดก็คือท่าแบกค่ะ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยคว่ำหน้าลงกับพื้นแล้วใช้ขาเกี่ยวกับต้นคอของผู้ชายเอาไว้นะคะ มีการจัดการแข่งขันเกิดขึ้นหลายประเทศ ทั้งในสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย โปแลนด์ และประเทศอังกฤษค่ะและวิธีการอุ้มผ่าอุปสรรคมากมาย คุณผู้ชมต้องบอกว่าไม่ใช่แค่อยู่ดีๆ อุ้มไปแล้วก็แบบว่าเข้าเส้นชัยนะ แต่เขาต้องเผชิญกับว่าสิ่งกีดขวางมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดินในโคลน ข้ามน้ำที่มีความสูงระดับเอว กำแพงไม้ และจะบอกว่าการแข่งขันนี้เนี่ยเขาได้มีสถิติโลกด้วยนะคุณผู้ชม โดยคู่รักที่ทำสถิติโลกได้นะคะ นั่นก็คือเขาได้ทำการแข่งขันในระยะทาง สองร้อยสามสิบห้าจุดห้า เมตรนะคะ ภายในเวลา ห้าสิบห้า วินาทีเท่านั้น และจะบอกว่าของรางวัลก็คือทีเด็ดมากๆ เป็นอะไรรู้ไหมคะ ของรางวัลก็คือเบียร์ปริมาณเท่าน้ำหนักของภรรยาที่ลงแข่งเป็นของรางวัลนั่นเอง ถ้าสมมุติว่าภรรยาน้ำหนักตัว ห้าสิบแปด ก็จะได้เบียร์ประมาณ ห้าสิบแปด ลิตรเหรอคะ อย่างนี้ <laughs> ได้ไหม เอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมานะคะ ใครที่เป็นคอดื่มก็ลองไปที่ฟินแลนด์กันได้ เพื่อจะได้รางวัล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากช่องสารคดีมีชีวิต